อ่ะชมไปด้วยกันค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วง เขาเรียกว่า ช่วงหน้าเที่ยวของคนเกาหลีคือเป็นช่วงพักร้อนในเดือน8เนี่ยค่ะ ทุกบริษัทคนที่ทำงานบริษัทคนทั่วๆไปก็จะออกเที่ยวกัน เว้นแต่ว่าจะเที่ยวที่ไหน อันนี้เป็นศูนย์สมุนไพรนะคะ ทั้งสมุนไพรทั้งดอกไม้ผสมกัน เดินชมไปเรื่อยๆ วันนี้อากาศ ตอนกลางวันที่พากันขับรถมามันแจ่มมาก ตอนนี้ก็คือบ่าย 3เข้าบ่าย 4โมงเย็นของเกาหลีแล้ว ช่วงพักร้อนก็พากันเที่ยว สวนพฤกษชาติ จริงๆแล้วถ้ามันเป็นหน้า ไอ้หน้า ดอกไอ้อะไรนะ เอ้ยนึกชื่อไม่ออกเวลาจะนึกนี่ก็ ไอ้ที่เขาเอาไปทำน้ำหอมปรับผ้านุ่มนะ ดอกลาเวนเดอร์นี่ไง นี่ค่ะเป็นทุ่งของมัน